วันนี้อีแม่เปิ้นจะแกงหน่อไม้ส้มเจ้า นี่เจ้าวัตถุดิบของเฮาเนาะแกงหน่อส้มใส่ปลาเจ้า เจ้าอีแม่เปิ้นก็ได้ตั้งน้ำไว้แล้วเนาะเสร็จแล้วเฮาก็จะเอาหน่อไม้ส้มของเฮามาลงน้ำต้มก่อนนะเจ้าใส่พริกลงในครกเลยเจ้า ใส่เกลือเจ้า เสร็จแล้วก็ตามด้วยจะไคร้ซอย
จะไคร
ตามด้วยหอมขาวเจ้า
ข่า
แล้วก็หอมแดง
หอมแดง
เอาใส่ลงไปเลย ตามด้วยกะปิเจ้า นี่ใส่กะปิลงไปละ ตามด้วยขมิ้นเจ้า นี่เจ้าหลังจากเขาตำพริกแล้วน้ำเดือดอีแม่ปก็เอาพริกที่ตำมาลงเลยเจ้า เทน้ำล้างโคกลงไปเจ้า
เรียบร้อย
เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาละไว้ก่อน
เดี๋ยวก็รอใส่ปลา เดี๋ยวเขาก็ใส่ปลา
นี่เจ้าหลังน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่ปลาลงไปเจ้าดู
นี่เป็นค่ะ
ผักลงไปเลยผักกำก่อเจ้า
กำก่อน
โอ้ยควันกุนๆร้อนๆเลยเจ้าดู